บอกแล้วว่าราศีเมษเนี่ยมีเกณฑ์ว่ามีโชคจากบ้านรถแล้วคุณไปฝันเห็นหรือแบบโอ้บ้านนั้นเลขนั้นพอดีอันเนี้ย
อืมครับ
มันจะยิ่งแม่น
สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีค่ะ
จัดอันดับราศีดวงดีประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับ
ค่ะ
มาดูกันว่าราศีของท่านจะถูกจัดอันดับไว้ที่อันดับที่เท่าไหร่นะครับมาเริ่มอันดับที่ 1 กันเลยครับอาจารย์ศรีครับ
ค่ะราศีนะคะดวงดีอันดับที่หนึ่งได้แก่ราศีมังกรค่ะ
ครับ นี่
ปกติมังกรไม่เคยมีนะจะบอกให้
น้อยนะน้อยนะมังกรจะขึ้นชาร์ตเนี่ย
อ่ะชาวราศีมังกรทุกท่านเฮได้เลยนะคะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะในช่วงวันที่16ตุลาคมนี้นะคะ
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
คุณจะได้โชคจากอะไรบ้างหนึ่งนะคะเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยนะแสดงว่าเพื่อนร่วมงานนะกวาดมาให้หมดนะใครอายุน้อยกว่าฉันบ้างบอกมามีตัวเลขอะไร
อืม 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 ครับ
<laughs> ข้อแรกนะชาวราศีมังกรไปหามานะจากเพื่อนอายุน้อย
อืม ครับ ครับ
ข้อต่อมานะคะอายุคนป่วยคนตายเนาะคนเจ็บคนป่วยนะก็คืออายุเขาเอาง่ายนะในแวดวงของเราเนี่ยมีใครบ้างที่หนึ่งเนาะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเสียชีวิตนะก็อายุของเขาเป็นเลขนำโชคของเรา
อืม ครับ อืม อืม แต่ต้องเน้นนะอันนี้ต้องเน้นว่า
อือฮึค่ะ
คนในที่ทำงานหรือว่าเกี่ยวพันกับเราในเรื่องงานครับ
โอเคต้องเกี่ยวพันในเรื่องงานด้วยนะคะอ่ะอะไรอีกนะคะ
ใช่
ความฝันนะคะก็แสดงว่าช่วงนี้เราก็โอเคนะเซนส์นะเซนส์
อืม ฝันแม่นมังกรช่วงนี้ฝันแม่นต้องเข้าใจครับ
แต่บางทีก็เซนส์แบบเซนส์หลอกเซนส์ลวงก็มีเพราะงั้นก็ต้องบอกว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ
มันต้องดูถ้าในแง่ของความฝันเนี่ยมันต้องดูว่าฝันนั้นน่ะเราจำติดหัวติดตาเราแค่ไหนใช่
หรือมันเป็นฝันที่แบบว่าเฮ้ยแบบลางมาสวยอ่ะไม่ใช่สีดำปีอย่างเงี้ยสีแดงอย่างเงี้ยอันนี้ครูเลขนำโชคของคุณอ่ะนะคะขอให้โชคดีชาวมังกรค่ะ
อืม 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 ครับ ครับ ครับราศีดวงดีอันดับที่2นะครับชาวราศีกรกฎครับ
เย้
ชาวราศีกรกฎนะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากคนในบ้าน
ค่ะ
นะครับ คนในบ้านให้โชคคนในบ้านเดินทางไปไหนมาไหนแล้ว เอามาบอกมากล่าวมาพูดถึงเนี่ยชาวราศีกรกฎเนี่ยสามารถนำมาปรับมาเปลี่ยนเป็นโชคเป็นลาภได้
หมายเลขนั้นให้โชค
นะครับ ใช่ลำดับที่2ก็คือความฝันแต่เน้นว่าเป็นความฝันของคนรัก
ค่ะ
ถ้ามีคนรักคนเดียวก็โชคดีไปไม่ต้องตีเยอะนะครับไม่ต้องคำนวณเยอะนะ
มันใช่เหรออาจารย์จะเหมือน
เอารักหลายคนเอาอย่างนี้อาจารย์ศรีสมมุติผมเป็นคนราศีกรกฎ อ้าวอาจารย์ศรีเป็นแฟนผม ผมอาจจะมีความรู้สึกดีๆหรือว่า แอบชอบคนนั้นคนนี้นั่นคือความรักสำหรับเราแล้วนะ
ไปแอบปิ๊งใครอีกเลย เดี๋ยว
นี่เข้าข้างตัวเองเป็นไง
อ่ะ จัดไป
ต่อมานะครับก็คือเลขสายมูต่างๆแต่ให้เน้นว่าเลขสายมูจากทางไกลเนี่ยสมมุติคุณอยู่กรุงเทพได้มีเลขสายมูหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้พญานาคองค์นั้นครุฑองค์นี้จากจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นั่นแหละโชคของชาวราศีกรกฎ
ลำดับที่3นะคะชาวลัคนาราศีเมษค่ะนะคะ
ครับ ครับ
ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ จะได้ตัวเลขหรือมีโชคร่วมกับคนรักแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราไปหุ้นกับใครนะคะ
อืม ครับ อืม
เราไปขอแจมกับเขาคนนั้นนะคะ ก็คือจะให้โชคเราด้วย เพราะฉะนั้นไปขอหุ้นนะคะ
อืม ครับ
ต่อไปได้จากอะไรอีกเลขที่บ้านเลขที่รถนะคะ
อืม ครับ
หมายเลขบ้านเลขรถเนี่ยทำไมอาจารย์พวกเราจะแบบเอ้ยพื้นฐานเลยว่าคุณมีโอกาส เพราะว่ามันค่อนข้างจะแม่นนะคะบอกเลย
มันค่อนข้างที่จะชัดถ้าราศีไหนขึ้นดวงที่เกี่ยวกับเลขบ้านเลขรถอันนี้ค่อนข้างที่จะชัด
ชัดมาก ใช่ ยิ่งสมมติบอกแล้วว่าราศีเมษเนี่ยมีเกณฑ์ว่ามีโชคจากบ้านรถแล้วคุณไปฝันเห็นหรือแบบโอ้ยบ้านนั้นเลขนั้นพอดีอันเนี้ย
อืม อืมครับ
มันจะยิ่งแม่นนะคะจากอะไรอีกนะโชคจากเพศตรงข้ามก็จะคล้ายๆอย่างที่บอกไปแจมกับเขานี่แหละ
ครับ อืม
ความว่าเพศตรงข้ามคืออะไรก็คือเราอีกเพศหนึ่งเขาอีกเพศหนึ่งแต่สมัยนี้นะเอาตรงๆนะมัน <laughs> เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า
อืม มีหลายเพศ ชาวราศีเมษเนี่ยชาวราศีเมษเนี่ยง่ายๆถ้าอยากจะเสี่ยงโชค
นะ ค่ะ
ให้ไปเสี่ยงกับเพศตรงข้ามนะอย่างนั้น
นะคะ โอเค
ราศีดวงดีอันดับที่4นะครับชาวราศีสิงห์ครับ
เย่
ชาวราศีสิงห์นะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเดินทางนะครับทุกๆการเดินทางของชาวราศีสิงห์สามารถทำให้ชาวราศีสิงห์มีโชคมีลาภได้หมด
ค่ะ อืม
อย่าเสียเปล่าอย่าเดินทางเปล่าๆนะครับหาโชคหาลาภมาด้วย
อืม อืม สอดส่องไปด้วย
นะครับใช่ลำดับต่อมาก็คือเพื่อนแต่เน้นว่าเพื่อนที่อยู่ใกล้ตัว
ค่ะ อ่า
คนที่เราสนิทมากๆใกล้ชิดมากๆเพื่อนรักเพื่อนเกลอนู่นนี่นั่นเจอหน้ากันทุกวันเนี่ยเดี๋ยวจับพลัดจับผลูเฮ้ยเพื่อนดึงให้เราหน่อยสิใกล้วันแล้วอย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะครับลำดับสุดท้ายก็คือมีโชคจากงานที่เราดูแลล่าสุดหรือที่เรากำลังดูแลอยู่หรืออย่างไกลที่สุดก็คืองานที่เพิ่งทำเสร็จไปหมาดๆเนี่ยอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ครับผม
อืม อืม ค่ะ อ่า อืม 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 อันดับที่5 ราศีกุมค่ะ
ครับผม นี่
ชาวลัคนาราศีกุมนะคะจะได้โชคจากญาติทางไกลนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งกริ้งเลยค่ะญาติทางไกลนะคะให้โชค
อันนี้ชัด ใครอยู่ไกลสุดโทรก่อน
โอเคไม่จำเป็นเขาอาจจะโทรมาหาเราก็ได้
ยิ่งโทรมาหาเรายิ่งโอกาสสูงนะครับ
<laughs> อีกเรื่องหนึ่งก็คือมีเกณฑ์มีโชคร่วมกับคนอื่นก็คล้ายๆที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะก็คือคุณไปแจมกับเขาหรือคุณซื้อแล้วเขามาแจมกับคุณอันนี้ก็คือมีโชคร่วมกับคนอื่นนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเลขที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพคนในบ้านนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีเกณฑ์เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพคนในบ้านแล้วมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องหมายเลขนั้นให้โชคคุณค่ะ
ครับ อืมครับ ครับ อืม อืม นะ ครับ ครับ ครับผม ลำดับต่อมาลำดับที่6นะครับชาวราศีกันครับ
ค่ะ เย่
ชาวราศีกันนะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากอายุของคนตายนะครับเลขธนบัตรต่างๆนะครับโดยเฉพาะธนบัตรเก่าๆนะครับแล้วก็เลขแบบที่มาแบบปุบปับ
ค่ะ อืม
จากคนทางไกล
ค่ะ
ครับผม
ลำดับที่7ราศีธนูค่ะ
ครับ
ชาวธนูนะคะจะได้โชคจากเลขที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนะคะแล้วก็เลขที่เกี่ยวข้องกับคนรักรวมทั้งเลขที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ
อืมครับ อืม ครับผมลำดับต่อมาลำดับที่8นะครับชาวราศีพิจิกครับ
เย่
ชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากความฝัน
ค่ะ
ระหว่างเดินทาง
ค่ะ
ต้องเน้นว่าความฝันระหว่างเดินทางนะครับแล้วก็เลขที่เกี่ยวกับสุขภาพของคนรัก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต่อมาก็คือเลขที่มาในชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่คุณจะ
อืม เด็ด
deadline แล้ว
โอเค
<laughs> โอเคตามนั้นนะครับ
นะคะ ลำดับที่9 ราศีมีนค่ะ
ครับ ครับผม
เลขโชคของคุณก็คือการเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยนะคะแสดงว่า1ข้องเกี่ยวกับระหว่างเดินทางด้วยหรือตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนป่วยด้วยนะคะหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับความตายก็ใช่
ครับ อืม ใช่ อันนี้ชัดเลยฮะ
นะคะเพราะงั้นอันนี้ถ้ามีความตายเข้ามาเกี่ยวข้องอย่าลืมนะคะ
อืมครับ ครับ
หมายเลขที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงนะคะเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงของคุณก็ให้โชคเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ของ สัตว์เลี้ยงคุณก็ได้สัตว์เลี้ยงของใครก็ได้ราศีดวงดีอันดับที่10ราศีมิถุนครับ
เย่
ราศีมิถุนนะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเดินทาง
ค่ะ
นะครับชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากคนอายุน้อยๆยิ่งน้อยมากยิ่งดีนะครับชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการถูกยัดเยียดต่างๆครับ
อืม โอเคนะคะลำดับที่11 ราศีพฤษภค่ะ
ครับ ครับ
ชาวพฤษภนะคะจะได้จากความฝันของตัวเองนะคะซึ่งอยู่ในบ้านแสดงว่าที่อยู่บ้านแล้วเราฝันนะคะ
อือฮึ ครับ ครับ ครับ
อะไรอีกนะคะหมายเลขที่ข้องเกี่ยวกับสุขภาพของคนรักนะคะหรือคนที่เราชอบพอนะคะ
ครับ อืมครับ
อะไรอีกเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้ามีหมายเลขเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นโชคของคุณค่ะ
อืมครับผม ครับ ลำดับสุดท้ายนะครับชาวราศีตุลครับ
เย้
ชาวราศีตุลมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากเลขที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุต่างๆนะครับตามสื่อตามโทรทัศน์ตามทีวีตามมือถือต่างๆนะครับ
อืม
แล้วก็มีโชคจากเจ้าที่ที่บ้าน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเดือนนี้งวดนี้มูแล้วได้ผลนะครับ
อืม
ชาวราศีตุลมีเกณฑ์มีโชคจากคนรักและเพศตรงข้ามแต่เน้นว่าเพศตรงข้ามต้องสูงวัยกว่า
ค่ะ โอเค
นะครับ
ขอให้ทุกลัคนาราศีนะคะมีโชคมีลาภในวันที่16ตุลาคมนี้นะคะขอให้ปังๆรวยๆทุกท่านค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ทุกๆราศีนะครับคาดหวังลาภเล็กก็ขอให้ได้ลาภใหญ่คาดหวังลาภใหญ่ก็ขอให้ได้ลาภใหญ่ๆนะครับแล้วพบกันใหม่งวดหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ